โอเค ไปบวกกันโว้ย ไม่ตายโอ้ไอ้เหี้ย แม่งดูเหมือนแมลงวันตอมขี้เลยนะครับ แม่งมาตอมกูสามสี่ตัว นี่แน่ เอ้า สวัสดีครับเพื่อนๆนะเราก็มาถ่ายแบบมุมมองใหม่เนาะนะครับผมเออวันนี้นะครับผมผมก็จะมาจัดสเปคคอมนะครับผมที่ใช้ Intel Core ไอ สาม นะครับผมจับคู่กับการ์ดจอตัวใหญ่ๆอย่าง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะครับผม อืม คือถามว่าอ่าทำไมใช้ ซี พี ยู แค่ ไอ สาม ทำไมไม่ใช้ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ใช่ไหมครับผม ก็คือ คือลูกค้า ชอบ Intel ไง แล้วทีนี้ ไอ ห้า ไอ เจ็ด มันแพงไป ผมก็ถามว่าลูกค้าเล่นเกมอะไร เขาบอก พับจี งั้นโอเคครับ ไอ สาม ก็ได้นะครับผม อนาคตลูกค้าจะอัปเกรดเป็นพวก ไอ จง ไอ เจ็ด อยู่แล้ว เขาก็เลยเอา ไอ สาม ก่อนก็ได้นะครับผม ผมก็เลยโอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นก็เอา ไอ สาม ไปใช้ก่อนนะครับผม อนาคตค่อยอัปเกรดนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยว ผมขอตัวไปไฟกับมันก่อน เมื่อกี้เห็นแวบๆมันวิ่งไป ตรงจุดเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หรือว่าเราจะเลี่ยงปะทะดีครับเพื่อนๆ ช่วยผมตัดสินใจหน่อยครับ มีแค่ ยู ซี่ จะสู้เขาได้ไหมวะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราตายเราก็อัดใหม่ใช่ไหมครับ ไปครับไปดูกัน หูฟงหูฟังนี่ผมไม่ใส่นะครับ ผมสายเพียว ไปเลยครับ มันอยู่ไหนวะ เห็นเมื่อกี้ ช่างมันละกัน เราขอฟาร์มก่อนนะครับ นั่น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  เอาไง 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 บวกมันเลย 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 นี่แน่ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเพื่อนวะ เอ้า งงกับพวกมัน เออ เฮ้ย ทำไมผมงงจังครับเพื่อนๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกนั้น ทำไมมันกากเกรียนจัง ทำไมผมฆ่ามันได้นะครับ แต่พวกมันอ่อนกว่าผมมากๆเลยนะครับเนี่ย ผมฆ่ามันได้ เออ ฆ่าแบบงงๆ ยืนยิงโง่ๆมันก็ตายนะครับ โอ้ เอาเอาเอาไอ้ซาด ตายเลยกูตายเลย โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าผมปรับการตั้งค่าอะไรนะครับ อ่ะ นี่ครับเมื่อกี้เป็น very low นะครับผมเป็น very low เดี๋ยวเราไปดูอีกการปรับตั้งค่าหนึ่งเดี๋ยวผมขอเริ่มเกมใหม่ละกันนะครับ ผมปรับเป็น low นะครับผมรอบนี้ แต่ดูแล้ว คนแม่งเยอะจังทำไงจะรอดนะครับ ปรับเป็น low frame rate ก็อ่ะโอเคตามที่เห็นแหละนะครับอืม ตามที่เห็นเลย พูดง่ายๆแบบนี้กันเลยนะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ผมเห็นคนลงแถวๆนี้นะครับ แต่ดูทรงแล้วผมไม่น่าจะได้อยู่นานนะครับ นี่ครับผมคือถามว่าทำไมการ์ดจอมันไม่ทำงาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะว่าผมปรับเป็น low ไงการ์ดจอมันก็เลยไม่ทำงานเยอะนะครับมันทำงานชิวๆโอเคก่อนจะตายนะครับ ขอปรับไปทีละ step ไปเลย medium นะครับ หลบก่อน medium นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมันประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ medium ก็ frame rate อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมการ์ดจอก็ทำงานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซี พี ยู ก็ค่อนข้างปิ่มๆนะครับ โอเคต่อมาปรับ High โอเครอ ซี พี ยู ประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมการ์ดจอก็เริ่มมาทำงานประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค frame rate ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หันไวๆอาจจะมีกระตุกบ้างนะครับผม โอเคลื่นแล้วนะครับ ต่อมาเรามาปรับ ultra กันเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปพีชีพกันนะเห็นไหมพอปรับ ultra นะครับการ์ดจอก็ทำงานที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทำงานเต็มที่นะครับผมส่วน ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ถือว่ายังไหวอยู่นะผมสามารถจับคู่กับการ์ดจอตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ ปิ่มๆนะครับผม โอเคไปบวกกันโว้ย ไปไป เป็นไงวะ เดี๋ยวพี่จะยิงหัวแตกเลย <coughs> ไปครับ วิ่งทะเลทะล่าแบบนี้กูตายแน่นอน ครับปรับ ultra ก็ frame rate ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรม จะเอ๋กระโดดดิสัตว์กระโดดดิ โอ้แม่งดุด้วยวะแม่งดุด้วยวะ ยังไงถ้ากูไปกูเสียเปรียบมึงแย่เลยดิ ฮะ มีกรอบไหมกูใส่กรอบก่อนแล้วกัน เนี่ยเนี่ย เอ้ยมึงจะซุ่มรอกูเหรอ กระโดดดูก่อนนะ จ้ะ มึงยังไง เดี๋ยววะนี่กูต้องเอียงคอดูมันเลยนะเนี่ย ออกมาเด้ออกมาเด้ ข้างหลังมึงข้างหลังมึงมึงตายแล้วมึงตายโอ้ไอ้เหี้ย เอาเดี๋ยวอ๋อมันมากันเป็นคู่ เออผมลืมไปนะครับผม อ่ะโอเคนะสเปคนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ไอ สาม กับแม่งดูเหมือนแมลงวันตอมขี้เลยนะครับ <laughs> แม่งมาตอมกู สามสี่ ตัวนะครับสเปคนี้นะผม ไอ สาม ก็ยังสามารถจับคู่กับการ์ดจอตัวใหญ่ได้อย่าง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ก็ยังถือว่ายังเข้าคู่กันได้อย่างดีอยู่นะผมเฉพาะเกม พับจี นะแต่ถ้าไปเกม Battlefield วันเนี่ยหรือว่า Battlefield V ไอ สาม ไม่ไหวนะครับผมการ์ดจอปรับยังไงก็ไม่สุดนะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปจัดสเปคใหม่ๆแบบนี้นะครับ โอเคเกือบลืมบอกไปเกือบลืมขายของนะผมถ้าใครสนใจจัดสเปคคอมกับ adpok ก็สามารถสั่งเข้ามาในเพจได้เลยนะครับโอเคครับผมผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ